สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่นะครับปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งนะครับจักจั่นหลายพันล้านตัวเลยนะครับโผล่ขึ้นจากพื้นดินทั่วทางภาคตะวันออกของสหรัฐอเมริกานะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับจักจั่นมีอยู่บนโลกของเรามาประมาณ 40 ล้านถึง 200 ล้านปีมาแล้วนะครับเนื่องจากเขาพบฟอสซิลของมันนะครับซึ่งจากคำนวณแล้วนะครับพบว่าน่าจะอยู่ในยุคจูราสสิกหรือยุคไดโนเสาร์เลยนะครับจักจั่นนะครับมีดวงตาที่โดดเด่นตั้งห่างกันนะครับมีหนวดที่สั้นนะครับและมีปีกที่เป็นพังผืดสีใสนะครับพวกมันสามารถส่งเสียงร้องอันดังสนั่นหวั่นไหวได้เกิน 100 เดซิเบลด้วยซ้ำไปเลยนะครับแต่รู้ไหมครับตัวที่ส่งเสียงร้องได้นะครับจะเป็นเฉพาะจักจั่นตัวผู้เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันต้องส่งเสียงร้องเพื่อหาคู่ที่เป็นตัวเมียนั่นเองนะครับนักกีฏวิทยาระบุว่านะครับมีแต่จักจั่นตัวผู้เท่านั้นที่ทำเสียงได้ครับและไม่ใช่เสียงจากการร้องออกจากปากของมันนะครับหรือจากปีกที่เหมือนแมลงมีปีกชนิดอื่นทำกันนะครับแต่จักจั่นมีอวัยวะทำเสียงเฉพาะของมันอยู่ที่บริเวณด้านล่างของส่วนท้องหรือใต้อกมีลักษณะเป็นช่องลมที่มีแผ่นแข็งหนึ่งคู่ครับคล้ายหนังกองมันปิดทับอยู่นะครับจักจั่นเพศเมียมีอวัยวะเช่นนี้ได้เหมือนกันครับแต่มีขนาดเล็กและสั้นกว่านะครับจึงไม่สามารถส่งเสียงได้ครับพวกมันจะทำเสียงด้วยการยืดหดตัวของกล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าวนะครับด้วยความรวดเร็วเลยนะว่ากันว่านะครับจักจั่นสามารถยืดหดตัวกล้ามเนื้อสร้างเสียงของมันสลับไปมาได้ถึงนาทีละกว่า 100 ครั้งเลยนะครับหรือว่ามากกว่านี้ด้วยซ้ำไปเพื่อที่จะสร้างเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของจักจั่นขึ้นมานั่นเองครับโดยทั่วไปแล้วนะครับพวกมันจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ครับกินน้ำเลี้ยงจากเยื่อไม้และรากไม้ครับมันจะวางไข่ตามร่องของเปลือกต้นไม้ Magic Cicada นะครับหรือจักจั่นสกุลหนึ่งนะครับอาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือครับใช้เวลาหลายปีอยู่ใต้ดินในฐานะของตัวอ่อนนะครับก่อนที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินแบบตัวโตเต็มวัยนะครับและมีชีวิตอยู่เพียงไม่กี่สัปดาห์ถึง 2-3 เดือนนะครับซึ่งชีวิตส่วนใหญ่ของมันจะอยู่ใต้ดินแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาในช่วงเวลา 13-17 ปีเลยนะครับที่มันอยู่ใต้พื้นดินนะครับซึ่งชีวิตส่วนใหญ่ของมันจะอยู่ใต้พื้นดินนะครับแล้วจึงจะโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินครับซึ่งช่วงเวลาที่ใช้ในการอยู่ใต้พื้นดินนี่จะกินเวลา 13-17 ปีเลยนะครับขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และตำแหน่งที่มันอยู่ครับถ้าหากมันโผล่ออกมานะครับมันก็จะมาในจำนวนมหาศาลเป็นล้านๆตัวเลยนะครับเช่นเหตุการณ์ใน 15 รัฐของนิวยอร์กโอไฮโออิลลินอยส์และจอร์เจียนะครับของสหรัฐอเมริกาครับและอีกหลายรัฐเกิดขึ้นในปี 2547 ครับจักจั่นหลายพันล้านตัวที่ใช้เวลาอยู่ใต้ดินนานถึง 17 ปีนะครับก็โผล่ออกมาในพื้นที่ขนาดใหญ่ทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกามันมีจำนวนมากมายมหาศาลครับและส่งเสียงร้องเพื่อหาคู่ผสมพันธุ์ดังสนั่นหวั่นไหวไปยังเมืองหลวงต่างๆของสหรัฐอเมริกานะจักจั่นจะชอบโผล่ออกมาในช่วงที่อุณหภูมิอบอุ่นเพียงพอคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนักกีฏวิทยาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของรัฐมิชิแกนนะครับกล่าวว่าพวกอันอาจสะสมอยู่ได้หลายล้านตัวในสวนสาธารณะป่าละแวกบ้านและยังดูเหมือนว่าจะอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับเมื่อพวกมันมีมากมายขนาดนี้นะครับพวกมันจะบินล่อนลงพื้นและคลานไปทุกหนทุกแห่งนะครับรวมไปถึงที่พักอาศัยของมนุษย์ด้วยนะครับแม้จักจั่นนะครับจะไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับแต่สัตว์เลี้ยงที่กินเข้าไปก็อาจจะเป็นอันตรายต่อพวกมันได้นะครับ เชื่อกันว่าการพัฒนาการใต้ดินเป็นเวลานานช่วยให้จักจั่นสามารถอยู่รอดได้จากการถูกล่านะครับเนื่องจากการมาถึงของพวกมันมันมีอย่างมหาศาลและพร้อมกันนั้นนะครับป้องกันที่จะโดนนักล่าทำลายนะครับเสียงที่เกิดจากฝูงสัตว์ขนาดมหึมาจะสังเกตได้อย่างชัดเจนครับตัวผู้ส่งเสียงร้องการผสมพันธุ์ได้สูงสุดดังถึง100เดซิเบลเลยนะครับซึ่งเป็นเสียงเดียวกับการยืนข้างมอเตอร์ไซค์ที่เร่งเครื่องแบบเสียงดังๆเลยนะครับผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าหากผู้คนสามารถลืมเสียงรบกวนและความประหลาดใจของสภาพแวดล้อมที่ปกคลุมไปด้วยจักจั่นได้นะครับพวกเขาจะสามารถชื่นชมสิ่งมหัศจรรย์ที่หาได้ยากของโลกธรรมชาติเลยก็ว่าได้นะครับการเกิดขึ้นของจักจั่นคือโอกาสที่ดีสำหรับผู้คนนับล้านที่จะเป็นพยานและเพลิดเพลินไปกับปรากฏการณ์ทางชีวภาพที่โดดเด่นในสวนหลังบ้านของตัวเองเขาว่ากันว่าอย่างนี้เลยครับแม้ว่าวงจรชีวิตของจักจั่นเหล่านี้อาจจะแตกต่างกันไปตั้งแต่ 1-9 ปีหรือมากกว่านั้นในฐานะตัวอ่อนใต้ดินนะครับแต่ก็อาจมีบางสายพันธุ์ที่ปรากฏขึ้นได้ทุกๆปีนะครับจักจั่นเป็นแมลงที่กินได้หลายประเทศนิยมนำมากินครับรวมถึงประเทศจีนนะครับที่นิยมนำมาเสียบไม้ทอดเป็นอาหารแบบสตรีทฟู้ดนะครับในมณฑลซานตงนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีซากฟอสซิลในยุคดึกดำบรรพ์ยุคจูราสสิกอีกนะครับชื่อของมันก็คือพาลีออนเตเนดีนะครับมันคือจักจั่นยักษ์ครับมันมาจากยุคจูราสสิกหรือนานกว่านั้นมากครับมันถูกพบเป็นเศษซากของฟอสซิลบนหินปูนนะครับมีรูปร่างที่มีปีกเกือบจะสมบูรณ์นะครับที่ประเทศอังกฤษครับตอนแรกหลายคนคิดว่ามันคือผีเสื้อครับก่อนที่จะยอมรับว่ามันเป็นจักจั่นและเปลี่ยนชื่อเป็นพาลีออนตินาออริติก้าครับมันมีลำตัวขนาดใหญ่ปกคลุมไปด้วยขนหัวเล็กปีกกว้างมองเผินๆมันคล้ายๆกับผีเสื้อกลางคืนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากประเทศเรานะครับถ้ามันมีจักจั่นโผล่ออกมาทีเดียวถึงระดับพันล้านตัวนะครับอาจจะสร้างความปวดหัวให้เราได้นะครับเพราะว่ามันจะร้องกันแบบโอ้โหทั้งวันเลยนะครับน่าจะรำคาญพอตัวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ